ครับโดนแล้ว เอาแล้วครับตัวที่หนึ่งฮะ เบาเบาเบาสามได้ปะ
น่าจะเกือบ
เป็นไงจานกุ๊กเป็นไง เยอะเย้ยด้วยเป็นไง
gripper เลย
คลิป
เรียบร้อยทะลุปากล่างมันดูดว่ะ
สุดยอดแล้วผม
กุ๊กจ๋าหนูไม่แห้วนะจ๊ะ
<laughs> อุ้ยหลุด
gripper น่ะไม่อยู่ไง
ไม่รู้เพิ่งซื้อมาด้วย
เหรอ อุ้ยใจเย็นไอ้สอง เฮ้ยมันไม่อยู่ gripper อะ สีไม่สวยป่ะเช็ดปาก
จุ่มน้ำ
ดูน้ำไม่ได้ดิโอ้ยดูดิ
ตอนนี้เป็นวิดีโออยู่นะ เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งให้ โอเค